ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
มาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ทุกคนมีกล่องเป็นของตัวเองสั่งมาแล้วในนามของตัวเองแต่ว่าขอเปิดรายการก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดดูทีละคนดีไหม
จ้า ค่ะ อ่าฮะ ได
ได้ได้ค่ะคุณ
้
อ่ามาคุณผู้ชมขามาแล้วค่ะสวัสดี
แม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหา
เราสั่งมาแล้วต่างคนต่างมีกล่องพัสดุเป็นของตัว่เองใครจะเปิดก่อน
นี
คุณแม่คุณแม่
ดีคะ
ใครใคร
ขาลุ้นลุ้นลุ้น
อะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
จากนี้ไปเราจะรวยแล้วนะคะ
หยุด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 ทุกคนเตรียมเรียกว่าคุณหญิงอาภาได้เลย รวยใหญ่เลยเนี่ยต้องรวยใหญ่เลย
เดี๋ยวนะโทษโทษทีเพ้อเจ้ออะไรกันอยู่ฮะ
ไม่พี่ตั๊กตอนนี้เขากำลังเล่นพวกต้นไม้กัน
ใช่
แล้วยิ่งต้นไม้ที่มันด่างๆอ่ะราคามันขึ้นมันสูงมาก
ต้นด่างต้นด่าง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรวยเรื่อยอะไรอะ
เราสั่งมาเพื่อที่เราจะเก็บไว้ขายต่อ
ก็นี่
ใช่เก่งกำไรไง
กล้วยด่าง กล้วยด่างต้นหนึ่งเป็นสิบสิบล้าน
อะไรพูดละพูดพูดมันชัดๆใส่แมสอยู่พูดมันชัดๆอะไร
กล้วยด่างไม่ใช่
คนเราเนี่ยมันจะรวยมันก็ต้องทำมาหากินคุณ
ก็นี่เขาทำมาหากิน
ก็ได้ทำมาหากิน
เราซื้อมาเพื่อเป็นการลงทุน
เปิดเลยดีกว่า
ของพี่
เออ
ถึงเวลา
สุสั่งอะไรมาสั่งอะไร
อันนี้กล้วยด่างกล้วยด่าง
กล้วยด่างค่ะคุณแม่ กล้วยด่างของหนูเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรในต้นอะไรเจ๊ทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ย
มันด่างป่ะเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ
ให้ให้จับเลยดิ
อ่ะ
จับเลยดิ เฮ้ยมันด่างแปลกๆวะ
มันเป็นไงเจ๊
ทำไมสีตกอ่ะ
อุ้ยตายโดนย้อมแมวอ่ะ
นี่มันย้อมกล้วยค่ะ หนูโดนโกงอ่ะโดนหลอกอ่ะโดนหลอกอ่ะ
เจ๊โดนแหกตาเลยอย่างเงี้ยตายแล้วของคุณแม่ล่ะของคุณแม่ล่ะ
ของคุณแม่สั่งมาคนละร้านกับพี่สุค่ะ
เออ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 
คุณแม่สั่งเป็นด่างเหมือนกันค่ะมาเลยค่ะมาในแนว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นี่ เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
อะไรอะคุณแม่
คุณแม่สั่งด่างแต่มาแคคตัสมันคืออะไร
สั่งไปอีกอย่างแต่มาอีกอย่างเออ
ของอาภารู้ไหมว่าพันอะไร
อะไร
ที่ยาย่าเขาถือคุณแม่ใบนึงเนี่ยหลายพันหลายหมื่นเลยนะใบเดียวจะจะเขาตัดใบขาย
เขาขายเออเขาตัดใบขาย
แล้ว
ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า
ไม่ใช่ก็อดซิลล่าคุณแม่มอสเตอร่านี่เลื้อยเข้าขึ้น
ฮะ เอาเหรอ
มอนมอนเซล่า
บ้านใหม่ เออกำกำลังจะเลื้อยขึ้นแบบเนี่ยหนูทำบ้านใหม่ให้เลื้อยแบบสวยงามเลยอะ
เออเออ
เอ้ย
ใบเป็นแสนนะบางทีอ่ะ
ใบเป็นแสนเรียกเลยคุณหญิง
คุณหญิงอาภา
ถูกถูกมาเลยพัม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  เฮ้ย
อ่า ไหนอ่ะ
ฮะ
มอนสเตอร่าไหนอ่ะนี่มันภูด่างอ่ะ
เอ๊ะคุณ
ยาย่า
คุ้นมากเลย
พูด
ตายแล้วไป
เนี่ย
อ่ะ
สั่งที่ไหนทำไมมันช่วยเดี๋ยวนี้
เมื่อกี้บอกให้เรียกอะไรนะ
คน
เรียกคุณหญิง
คุณหญิงอา
ตอนนี้จะเรียกไงนะ
ไม่รู้
โอ้ยทั้งสามท่านเนี่ยตกเป็นเหยื่อการตลาดซื้อของออนไลน์สมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้
แย่เลย โอ้ตายแล้ว
ไม่ปรึกษาไม่ปรึกษา เป็นไงล่ะ
อืม
แล้วเรารู้เหรอมีอะไรมีแหล่งเหรอเราอ่ะ
ฮะ ใช่อยากจะบอกนะว่าร้านนี้เนี่ยเขาเปิดมาได้ไม่นานด้วยแต่ยอดขายเขาปังมากและที่สำคัญนะเขาเชื่อใจได้ไม่ได้มาย้อมแมวขายอย่างนี้ด้วยอย่าง
อ่ะ อ๋อต้องศึกษานี่หว่า
อืม เนี่ย คนเหยื่อย่อมเป็นโง่ของคนฉลาด
คนโง่ย่อมไปเหยื่อคนฉลาด
คนโง่
นั่นแหละนี่ไปร้านนี้เลยเนี่ยร้านนี้เชื่อใจได้
เออ
ไปพบกับน้อง Sun Garden เย้
โอ้ยสวัสดีสวัสดีครับ
นี่ลูกน้องซันสวัสดี
นี
สวัสดีลูกส่วัสดี
นี่ต้องร้านนี้ซัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่
การ์เด้น
หนูมีชื่อร้านไหมลูก
อ่าชื่อ Sun Garden ครับผม
ชื่อ Sun Garden เลยเห
ซันการ์เด้น
อ่าใช่
รอลูกเหรอ
เลยไหมเป็นเพจหนูเลยใช่ไหมลูก
ครับ อ่าแล้วปัจจุบันนี้ไลฟ์สดหน้าเฟซอย่างเดียวครับผมในเพจยังไม่ได้ทำ
อื ม
อ๋อ
ยังไม่มีหน้าร้านคือขายทางเฟซอย่างเดียว
อ่ายังไม่มี ใช่ครับ
อย่างเดียว
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบห้าปีครับผม
สิบห้าปี
ยังเด็กอยู่เลย
กับ
เป็น
อ่ะ
มสี่
พ่อค้าออนไลน์ที่แบบทำรายได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ
แต่เด็กสมัยนี้เขาเก่งออนไลน์อยู่แล้วไงเขาก็เลยใช้ออนไลน์เป็นประโยชน์
ครับ
ออนไลน์ไม่ไม่กังขาไม่สงสัย
อ่า
อ่ะ
แต่ต้นไม้อะลูกพี่ฮายอย่าไปจับของเขามันด่างมันแพง
อืม อ่ะ อ๋อเหรอ
ไปโยกก้นนั้นเดี๋ยวมันหักขึ้นมาแล้วต้องจ่ายเงินตัวนี้เท่าไหร่ลูกตัวนี้
นี่ ไม่
ตอนนี้สามหมื่นห้าครับ
พี่ฮายไปจับ
เกือบแล้ว
ซันจ๋าเมื่อกี้อ่าเรื่องเทคโนโลยีป้าป้า
เออ
อ่า
แม่แม่ไม่เถียงแต่เรื่องของต้นไม้ล่ะหนูหนูมีความรู้ไหม
เออ
ต้นไม้ตอนแรกที่เริ่มมาตั้งแต่แรกเลยนะผมไม่มีความรู้เลยก็คือเริ่มจากศูนย์ก็รู้แค่ผักสวนครัวเหมือนคนทั่วไปเลย
เออ
แต่ทีนี้ผมแบบเริ่มเจาะจงเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเริ่มจะไม่มีรายได้แล้วก็เลยต้องหาเงินเข้าครอบครัวก็เลยจับไม้แล้วก็ตั้งใจทำทางนี้โดยเฉพาะเลย
เออ
ที่บ้านหนูเป็นยังไงลูกคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไร
อ่า คุณแม่ทำร้านอาหารตามสั่งครับผมแล้วก็พ่อขับรถแท็กซี่
ช่วงโควิดเป็นไงลูกรายได้
ช่วงโควิดรายได้ก็ติดลบเดือนละสามหมื่น
ติดลบเดือนละสามหมื่น
ใช่ครับผมก็เลยต้องแบบต้องหา
หนักนะตก
โอ้
วิธี
ติดลบเดือนละสามหมื่น
เดือนละสามหมื่นนะ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ครูเขาก็แบบเริ่มช่วยแล้วเพราะว่าวันนั้นเขามาเยี่ยมบ้านพอดี
อืม
เยี่ยมบ้านพี่พี่อยู่มัธยมศึกษาปีที่ห้าผมอยู่มสาม
ครับ
อืม
อ่าใช่แล้วทีนี้ผมก็เลยแบบอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วครูก็เลยถามว่าทำไมดูกลุ้มๆใจทั้งๆที่อยู่โรงเรียนอ่ะเราเป็นคนที่แบบอารมณ์
อืม อืม
ครับ
ดีแล้วแบบ friendly อย่างเงี้ยอ่าครูก็เลยถามชี้เฉพาะแบบเออเป็นไรทำไมไม่บอกครู
อืม อืม
ก็ช่วงนั้นก็ช็อตเรื่องเงินนิดนึง
อืม
อ่าครูเขาก็พร้อมที่จะช่วยก็เลยแบบอ่าสั่งอาหารแม่
อืมอืมอ๋อ
สั่งข้าวไปใ
ครับ
อ๋อก็ช่วยอุดหนุน
ช่ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ครูช่วยอุดหนุน
อืม
สั่งไปช่วยอุดหนุนที่โรงเรียนแล้วทีเนี้ยอยู่ได้สักพักคืออาหารเรามันไม่เหมือนข้าวแกงอ่ะมันเป็นอาหารตามสั่งที่แบบจานหนึ่งสี่สิบบาทห้าสิบบาท
อืมอืม
อย่างนี้ก็ถือว่าแพงในงานข้าราชการแล้วเนาะ
อืม
ข้าราชการอยู่ในโรงเรียนแค่ยี่สิบกว่าบาทเขาก็เลือกที่จะทานในนั้นดีกว่าก็เลยแบบปรับเปลี่ยนแล้วทีนี้ก็เลยต้องหมุนมาทำไม้เลยครูก็เลยแบบแนะนำทางให้ว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวครูไปถามผอให้
อืม อืม อืม
เดี๋ยวครูจัดให้เลยว่าให้จัดงาน กิจกรรมเล็กๆเฉพาะวันศุกร์เพราะวันศุกร์มันจะมีคาบว่าง
อืม
ชั่วโมงแบบอ่าแบบพวกคลาสรูมอย่างเงี้ย
อืม
พักเบรกอย่างเงี้ยอ่ะครูก็เลยจัดกิจกรรมให้เลยผมก็เลยเอาไม้ไปขาย
อืม
ก็รับกระถางเล็กๆกระถางที่เขาขายกันสี่นิ้วเล็กๆครับผม
อืมอืม
ก็ไปไปประมาณสักแปดบาทประมาณเนี้ยผมก็ไปขายที่โรงเรียนสักสิบห้าบาทยี่สิบบาทอ่ามันก็ขายได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นโควิดก็มาเลย
อืม
ปิดโรงเรียนปิดแล้วโรงเรียนปิดแล้วหนูทำไงต่อลูก
ปิดไปเลย <laughs> ผมก็เลยต้องคิดแล้วเอ้ยทำถ้าเราอยู่แค่ตรงเนี้ยมันไม่ได้แล้วไง
อืม
ถ้าเราอยู่เฉยๆอะครอบครัวก็ติดลบไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเรามีหนี้หนี้ก้อนก้อนใหญ่อะ
อืม
หนี้หลักแสนเราถามว่าเด็กอายุสิบห้ามันจะทำได้ไหมเคยคิดอยู่ว่าทำไมเห็นคนอื่นเขาทำได้เพียงแค่แบบสิบหกสิบเจ็ด
อืม
แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็ลองท้าทายตัวเอง
อืม
พอหลังจากวันนั้นพื้นที่ที่โรงเรียนจัดให้หนูมันทำให้หนูเห็นช่องทางอะไรบ้าง
อ่า เห็นว่าแบบเอ้ยถ้าเรามาทางเนี้ยแล้วมันโอเคเพราะวันนั้นครูเปิดโอกาสให้เราเราสามารถกำเงินก้อนหนึ่งออกมาตั้งตัวได้เลยเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า อ่า
มันอาจจะเป็นก้อนที่ไม่ได้เยอะสำหรับใครแต่สำหรับผมเด็กอายุสิบห้าพันพันหนึ่งนี่คือเยอะมากแล้ว
นั่นคือก้อนแรก
ใช่ก้อนแรกของผมที่หาหามาได้ถามว่าเอาไปไหนไหมไม่ได้เอาไปไหนเลยเราเอาไปให้แม่
อืม
<laughs> ด้วยความที่ติดลบครอบครัวแล้วบ้านอ่ะ ไม่มีเป็นบ้านเช่าไม่ใช่บ้านตัวเองมันก็เลยยิ่งเดือดร้อน
อ๋อ
หนูไปทำงานข้างนอกด้วยเหรอลูก
เข้าไปใหญ่ ใช่ผมไปทำร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อ
ร้านอาหารตามสั่งหลังเลิกเรียนมันจะได้ร้อยห้าสิบบาท
เป็นเด็กขยันเนาะ
<laughs> ก็
ก็
เขาอยาก
ก่อนโค
หาช่วยทุกวิถี
จะช่วยเหลือครอบครัว
วิดเหมือนกัน
ทางอะเนาะ
เนาะ
เออทุกทุกวิถีทุกทางอะเนาะอันไหนที่เป็นรายได้ได้
ใช่ ช่วงอ่าเป็นช่วงก่อนโควิดนั่นแหละอ่ะ
จ้ะ
แล้วมาจริงจังกับต้นไม้ได้ยังไงตอนไหน
จริงจังได้ตอนเมื่อต้นปีครับผมต้นปีอ่าต้นปีนี้เลยครับผมก็จับมาได้ประมาณสักสี่เดือนปลดหนี้ให้แม่ได้เลยเพราะเรารู้เส้นทางของเราแล้ว
ปีนี้ จ้ะ เฮ้ย
ใช้หนี้ให้แม่ได้แล้วเหรอ
<laughs> ใช่ครับผม
เฮ้ยหนูทำยังไง
กับการขายต้นไม้นี่เหรอลูก
ใช่ครับผมก็ตอนแรกเราขายไม้มงคลไม้ที่มีตามทั่วไปตามบ้านที่แบบบ้านเรือนทั่วไปที่เราเห็น
อ่า
แบบพวกเอ่อมอนสเตอร่าอย่างเงี้ยสีเขียวๆเงี้ยครับผมเราก็เริ่มมาจับแนวด่างเพราะว่าถ้า
อ่า
เรารู้เส้นทางของเราแล้วเราสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้
แล้วเราก็ต้องดูกระแสด้วยเนาะ
อ่าใช่ครับผมก็แบบ
ว่าตอนนี้เขานิยมอะไร
แสดงว่าหนูต้องดูดูเฟซดู
ถ้าดาราคนไหนใช่ ใช่ครับผมก็เมื่อก่อนจากเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เลยก็เ
ตลอด
อืม
ข้าไปในกลุ่มเฟซมันสอนหลายๆอย่าง
อืม
เรื่องวัสดุปลูกเรื่องการดูแลการเลี้ยงการนำไปประยุกต์ใช้พวกเนี้ย
อืมอืม
อ่าผมก็ลองเทียบกับราคาตลาดเราสามารถดูได้เลยเพราะว่าต้นทุนที่เราไปเนี่ยมันเป็นแหล่งที่ถูกกว่า
อืม อืมแล้วแล้วหนูมีต้นทุนไหมอะตอนที่หนูเริ่มอ่ะ
ก็คือเราอยู่ใกล้แหล่ง ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวผมก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นเลยถ่ายไปแล้วก็ pre-order
อ๋
โอ้
ทำเหมือนพวกเขา
อ
ฉลาดมาก
เขา pre-order ก่อนคุณแม่
Pre-order ให้คนโอนเงินเข้า
ใช่ครับผม
จับเสือมือเขาเรียกว่า
มา
อ่า
จับเสือมือเปล่า
จับสมือเปล่า
อ่าใช่
หมาย
เออ
ครับผม
ถึงว่าหนูจะโพสต์ใช่ไหมหรือถามหรือยังไงลูกเข้าไปในกลุ่ม
อ่าเราก็ อ่าเราอยู่ใกล้ตลาดส่งด้วยความที่เราแบบเฮ้ยนี่มันคือหนทางสุดท้ายเรา
อืม เออ
เราชอบทางนี้
เออ
เราก็เลยจัดเลยเพราะว่าในเมื่อกลุ่มเสื้อผ้ากลุ่มรองเท้ามันมีกลุ่มออนไลน์ เราก็เลยเลือกที่จัดแบบกลุ่มต้นไม้โดยเฉพาะเลยเลยลองศึกษาเข้าไปในกลุ่มเลยครับผมอ่ะ
เออ
แต่เห็นบอกว่าตอนแรกๆหนูก็แบบยังยังยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่
ใช่ผมก็จับสุ่มสี่สุ่มห้าก็มี
ตอนที่ทำแรกๆก็มีโดนลูกค้าด่าเหมือนกันเหรอลูกอ่ะ
มีครับผม
มันยังไงอ่ะ
อ่าช่วงแรกๆเป็นไม้มงคลด้วยความที่ผมจับต้นไม้ใช่ไหมแล้วแบบครอบครัวเราเป็นครอบครัวแบบทำมาหากินแบบ
เออ
พวกอาหารตามสั่งแล้วก็พี่เรียนน้องเรียนไม่มีใครทำต้นไม้เลยสักคนผมก็เลยสุ่มสี่สุ่มห้าจับไปมั่วหมดเลยผมก็แบบเอาต้นไม้เนี่ยไปโพสต์พอมีคนสั่งยอดนั้นน่ะคนกดไลค์ประมาณพันกว่าผมก็แบบโอ้ตกใจ
อ่า อ่า อ่า
ผม <laughs> ก็เลยแบบโอเคกลับมารับออเดอร์รับออเดอร์ที่บ้านไปเอาต้นไม้ที่ถ่าย
อ๋อ
เอามาส่งด้วยความที่แบบความสูงมันประมาณสี่สิบห้าสิบเซน
อ๋อ
ผมก็ใช้กล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม
ส่งไป
ส่งไปเลยแล้วก็ไม่มีพื้นฐานอะไรจับโยนลงไปเลยแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็แพ็คแล้วก็ส่งปอนอพอถึงลูกค้าวันนั้นวันสอบพอดีผมเข้าไปในห้องสอบ มีคนโทรมาครูถามว่ายศรันเบอร์โทรศัพท์เธอหรือเปล่า <laughs> ผมเลยบอกอ๋ออ๋อใช่ครับผมผมเลยออกไปรับแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าพี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ๋อเดี๋ยวผมขอสอบก่อนผมก็เลยบอกปฏิเสธเขาไปก่อนแป๊บนึงเพราะว่าผมต้องรีบเข้าไปสอบ
อ๋อ อ๋อ
อ่าพอจบออกจากห้องสอบแชทยี่สิบแชทยี่สิบกว่าแชทเลยครับผมทักมามันจะมีบางข้อความที่แบบอ่าบางคนเขาก็เข้าใจเอ้ยน้องแพ็คมาไม่ดีนะน้องช่วยปรับเปลี่ยนรูปแบบการแพ็คให้พี่หน่อยได้ไหม
อ๋อ
อืม
แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็จะมีแบบ
อ๋อ
ด่าเลยใช่ไหม
อ่า น้องครับแบบวันนี้ของมาส่งห้าเจ้าน้องแพ็คได้แย่ที่สุดเท่าที่พี่เคยสั่งมาแล้วก็อีกท่านหนึ่งเขาก็พูดแบบเชิงแบบว่าน้องถ้าน้องมีปัญญาทำได้แค่นี้น้องกลับไปเรียนดีกว่าไหม
อ๋อ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย ดรจิว จี ไฟว์ Essence Plus
ทำมาหากิน
คอดี้ Plus ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
หากิน
มันทำให้หนูอยากไปต่อหรืออยากหยุดลูก
ใช่ครับผม ตอนนั้นถามว่าหยุดได้ไหมหยุดไม่ได้ครอบครัวต้องดิ้นรน
อืม
เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็หาว่ามันทำยังไง
ถ้ามัน ใช่ครับผม ปรับรูปแบบใหม่ในการแพ็คก็ศึกษาจากคนที่เขาแบบทำโดยเฉพาะทาง
ใช่ มันต้องเรียนรู้อะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าเปลี่ยนจากโพสต์ขายมาเป็นไลฟ์สดเหรอ
แล้ว ใช่ครับผมเพราะว่าโพสต์บ่อยๆอะมันโดนปิดกั้น
อัน โอ้
เออใช่
อาใช่ช่วงนี้ระบบเฟซบุ๊กมันจะเป็น
ใช่อ๋อเหรอ
เอาแล้วไลฟ์
อย่างงี้
เออไม่เคยรู้
สดไม่โดนปิดกั้นเหรอลูก
ไลฟ์สดเลือกที่จะไลฟ์หน้าเฟซตัวเองเลยเพราะว่าถ้าเราไปไลฟ์สดในกลุ่มใช่ไหมเราต้องรอเขาอนุมัติแล้วมันก็จะเสียเวลาเขาอย่างเงี้ยก็เหมือนไปรบกวนเวลาเขาเหมือนกัน
อ๋อ
หนูต้องสต็อกต้นไม้ไหมลูกตอนหนูไลฟ์สดอะค่ะ
อ๋อ
ต้องสต็อกครับผมก็เริ่มจากตังค์เก็บนั่นแหละครับผมก็เอามาลงทุนกับไม้พวกนี้
อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วก็เอามาไลฟ์สดครั้งแรกก็มีเคอะเขินบ้าง
แล้วเห็นบอกว่าไลฟ์สดเนี่ยยอดปังมากเลยเลยลูกเหรอ
ใช่ครับยอดปังก็ สามเดือนก็สามารถปลดหนี้ให้แม่ได้ครับผมใช่
นั่น
ว้า
ครับ
นี่
ว
แต่แบบ
ไม่ธรรมดา
ขออนุญาตถามได้ไหมลูก
ได้ครับผม
หนี้เท่าไหร่ที่ปลดหนี้
หนี้ทั้งหมดสามแสนห้าครับผม
โอ
โอ้ยภูมิใ
ทั้งหมด
้
จ
เดี๋ยวก่อนที่เห็นอยู่เนี้ยราคาต้นไม้พวกเราไม่มีความรู้จริงๆ
เออตอนนี้สวยสวย
อา
ซันขาอันนี้เมื่อกี้ซันบอกไปแล้วที่พี่ไฮายเกือบทำของหนูหักเมื่อ
สามสี่
<chuckles>
กี้อะ
หมื่นอืม
สามหมื่นกว่าบาทอันนี้หนูต้องสต็อกเก็บไว้ใช่ไหมลูกขาตอนเนี้ย
อาครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าเหมือน
มันแพงตรงไหนอะซัน
คล้ายๆหุ้นด้วยความที่เขาหายาก
ตรงไหน
ถ้าตัวไหนเป็นไม้หาง่ายอย่างกล้วยเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวไปเลย
อ่า
แต่ถ้าเป็นไม้พวกเนี้ยคือเราต้องรอยีนพันธุกรรมเขาเปลี่ยน
อ๋อ
ก็คือเป็นไม้พิการอีกชนิดหนึ่งเลยเลยกลายเป็นจุดเด่นของเขาไปเลย
เออ อ่ะ
เอ้า
เหรอ
ใช่
ไม้
อ๋อ
พิการ
ไม้เป็นไม้พิการแต่ไม่ใช่พิการแบบเลี้ยงแล้วตายเป็น
พิการ
อ่าฮะ
ไม้ที่แบบเลี้ยงยากคนเลยต้องการมาก
ซัน
ต้องการ
ไปในนาพี่ไหม แบบนี้เยอะเลย
ไปขุดเอาเหรอ
ไปขุดเอาได้เลยลูก
ไม่อันนั้นมันน้ำท่วมนะแดดมามัน
อ๋อเหรอ
และอันนี้ล่ะคะอันนี้อันนี้ล่ะ
อ่านั่นแดดแดดแดดกิน
ตัวนั้นส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ไม้นำเข้าครับผม
สวยมาก
อันไหนแพงสุดดี
อ่า
ไอตัวนี้สวยอันนี้เท่าไหร่ลูกอันนี้เท่าไหร่
กว่าซัน อันไหนแพงสุด
อ่าตัวนี้ราคาพันหนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับผม
อุ๊ยกระดันถูกอีกว่า
โอ้ยดูสิดูหน้าตา
อ่า
เห็นไหม
สวยแต่ว่า
ในเนี้
ใช่
ฉันตาไม่ถึง
ยต้นไหนแพง
เอางี้ไหมพวกเราลองทายไหมว่าอันไหนแพงสุด
ตัวนี้ครับผม
อะไร
ถ้าถ้าบอกว่าช่วงนี้มันด่างๆใช่ไหมเราก็จะคิดว่าไอ้ตัวนั้นใช่ตัวเดียวกับพี่สุ
อ่าเจ้าไหน
อย่าหลายใจสิแหม่มแหม่มเอาสักเรื่องเอาสักอัน
อ๋อเหรอ
เจ้าไหนเจ้าไหน
หนึ่ง อันเดียวคนละต้น
อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะพี่สุพี่สุ
อ่าคุณแม่เอาอันนั้น
อ่า
ล่ะ
ถ้างั้นหนูเอาอันนี้คุณแม่
เจ๊เอาอันนี้
อ่า
เออ
หนูเอาอันนี้เมื่อกี้น้องบอกนี
อ้าว
่
อ้าว
ตาย
เอาละจบ
ทำไม
จบเลย
ทำไมทำไมมันถึงแพงลูก
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอลูก
ตัวนี้ด้วยความที่เขาหายากครับผมถ้า
ยากตรงไหนลูก
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้นำเข้า
อ๋อ
ไม้ต่างประเทศถ้าในไทยจะไม่ค่อยมีพวกตระกูลฟิโลจะมีแต่พวกภูถ้าในไทยนะครับส่วนใหญ่จะ
เท่าไหร่เท่า
อ๋อ
อยู่ภาคใต้
ไหร่
ตัวนี้นับเป็นใบครับใบละหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
นี่ไงนี่ไงแม่ที่บอกขายตัดใบขายอ่ะอันนี้อันนี้ต้นอะไรนะลูก
อ่า Philodendron Red Emerald ครับผม
ไม่กล้าจับเลย ไม่กล้าจับเลย
แล้ววิธีการเลี้ยงล่ะลูกจ๋า
วิธีการเลี้ยงก็ขึ้นอยู่กับสภาพแต่ละต้นด้วยเหมือนกันครับผมถ้ากล้วยอย่างกล้วยเนี่ยชอบแดดจัด
อ่า อ่า
ถ้าอย่างกล้วยเนี่ยบ้านเราเรารู้อยู่แล้วว่ากล้วยชอบแดดจัดแต่ถ้าเป็นไม้ด่างเนี่ยเราต้องห้ามแดดจัดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เราต้องสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่หนูก็ต้องศึกษาหนักมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับผมเพราะถ้าเราไม่มีความรู้เราไม่สามารถบอกลูกค้าได้
อืม
ลูกค้าก็จะไม่เชื่อใจเรา
ถ้างั้นซันขาซันเคยซื้อมาแล้ว
อืม
ตา
ต้นไม้เนื่องจากว่ามันแพงมันมีตายไหมมันมีไม่รอดไหมมันมีขาดทุนไหม
อ่า มีครับผม
อืม
มีครับผมมีหลายอยู่เหมือนกันเพราะด้วยความที่เราไม่มีความรู้แล้วเราไปจับไม้แพงอย่างเงี้ยเพื่อที่
เกิดอะไรขึ้น
อืม
ว่าเราคิดว่าเราเอามาแล้วเราจะขายได้เลย
อ่าฮะ
แต่มันกลับกันมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดทุกอย่างไงตอนนั้นน่าจะเป็น Philodendron Black Cardinal กุมารดำครับผมแล้วมาต้นละพันทีเนี้ยรับมาสามต้นด้วยความมั่นใจมีตังค์สี่พันบาท
อืม อืม อืม
ลงทุนไปเลยสามพันส่วนที่เหลือเราเอาไม้มงคลที่เราเคยขายว่าเราขายได้เรา
อืม
อืม
ก็ลองเอามาขายได้ต้นเดียวส่วนที่เหลือก็เริ่มตายไป
แง่แก่เหรอลูก
อ่าส่วนใหญ่
ก็ถือว่าขาดทุนไปในล็อตนั้น
ใช่ครับผมสองต้นเลย
พ่อแม่ว่าไง
ต้นละพัน พ่อแม่ก็ว่าครับผมเอาเงินพวกนี้ไปเก็บดีกว่าไหมแต่ด้วยความที่เราอ่ะต้องการเอาเงินมาหมุน
อืม อืม
ถ้าเราอยากได้เงินมากขึ้นเราก็ต้องลงทุนมากขึ้น
แต่ตอนนี้ไม่ว่าแล้วใช่ไหม
แต่พอใช้หนี้เขาได้เขาว่าไง
ไม่ว่าแล้วผม
เงียบกิ๊บ
<laughs> แกก็โอเค
เออ
ได้ครับผม
คุณแม่อยากดูน้องไลฟ์ขายไหม
มาดูไหม
เออเออ
หนูอยากเห็นลีลาเวลาเออซันไลฟ์ขายต้นไม้เป็นยังไง
มามามา
อ่ะต้นไหนก็ได้ซันหนึ่งต้นจับ
อ่ะ
อ่ะ
มาลูก
อ่า
โทรศัพท์อยู่โน่นไง
อ่าเอาเลย
เอาเลยลูก
อ่าสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมมาเสนอตัวแรกคุณลูกค้า
ต้องเลย
อ่ะ
ตัวแรกจัดเป็นตัวนี้นะครับคุณลูกค้าตัวนี้ตระกูลแอนโทเรียมชื่อเต็มของเขาก็คือชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคุณลูกค้าอ่าแอนโทเรียมอะมีเดียมมีเดียมด่างตัวนี้ ตัวนี้ที่พี่เคนถือราคามันก็จะดีดนิดนึงแต่ตัวนี้ถ้าผมขายเพราะผมจะขายราคาที่ถูกตัวนี้ผมจะปล่อยในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าราคาตลาดตลาดส่งพวกนี้จะสตาร์ทอยู่ สามพันห้าร้อย
โอ้
แล้วเวลาเลี้ยงเนี่ยตัวนี้ใช้แดดรำไร
อ่า
เลี้ยงวัสดุปลูกที่โป่งครับผมเพราะว่าเขาจะได้ขยายพันธุ์ง่ายและโตไวครับผม
รู้แล้วว่าทำไมเขาขายได้
ค่
เพราะเขาอธิบายว่าที่มาของต้นไม้แล้วจะต้องเลี้ยงยังไงต้องปลูกมันยังไงหนูอธิบายได้เห็นภาพเลย
อ่าใช่ครับ ใช่เพราะว่าลูกค้าบางคนเอาไปเนี่ยเราเข้าใจเขารับเราไปเนี่ยแล้วเขาเอาไปทำตายเนี่ยเขาก็เสียดายเราต้องบอกวิธีเลี้ยงเขาด้วยต้องบอกวิธีการดูแลแสงแดดพวกเนี้ยจะต้องเอาใจใส่มากเป็นไม้ด่างเป็นไม้พิการเขาห้ามแดดจัดห้ามแดดเยอะแล้วก็มือถ้าสมมติเราไปข้างนอกมาเนี่ยจับแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยถ้าโดนใบก็คือใบนั้นจะเสียไปเลย
อ๋อ
โอ้
ไม่ได้เหรอลูก
ใช่ครับ
ไม่เคยรู้เลยอะ
นี่ไงถ้าเราไปจับส่งเดชไม่ได้เพราะเราฉีดแอลกอฮอล์อยู่
โอ้ น่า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 
อ่าใช่
เรื่อย จากวันนี้ไปวางเป้าหมายชีวิตไว้ยังไง
ก็คือถ้าผมใช้หนี้เสร็จแล้วใช่ไหมผมก็จะเอาไปสร้างบ้านตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเพราะ
ว้าว
อายุมันไม่เกี่ยว
โอ
จริงๆ
้
อืม
ใช่ลูกใช่
<laughs> ใช่ใช้
อยากมี
อยาก
ความสามารถ
บ้านให้
มีบ้านให้พ่อให้
ของตัวเอง
พ่อแม่เป็นของตัว
แม่
ใช่ครับเพราะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมรดกของพ่อแม่ไม่มีเลยสักชิ้น
เอง
<laughs> ด้วยความที่เราเป็นคนจนครับ
แล้วบ้านที่อยู่ทุกวันนี้เป็นบ้านเช่าเหรอลูก
เป็นบ้านเช่าหมดเลยย้ายมาแล้วสามหลัง
ทั้งมันจะต้องเป็นหลังแรกในครอบครัวของ
ย้ายมาแล้วสามครั้ง
ใช่
ซันเนาะ
ด้วย
ครับผม
ไม่นานเกินรอ
<laughs> โอเคขอบคุณ
ถ้าซัน
ใช
มากครั่บ
เป็นแบบนี้นะลูก
ลูก
กำลังมองว่าอันนี้มันคือแฟชั่น
อ่าใช่ครับผม
ถ้าแฟชั่นอันเนี้ยมันหวือหวามากลูกมันขึ้นลงมากเลย
อ่าใช่
ถ้าต้นไม้ไม่ฮิตแล้วซันจะทำยังไง
ถ้าต้นไม้ไม่ฮิตแล้วด้วยความที่เรามีพื้นฐานการไลฟ์สดเรามีประสบการณ์ทุกอย่างมาสอนเราเราก็ต้องไปจับทางอื่นที่มันอาจจะเหมาะกับเรากว่านี้อีก
อืม อืม
แต่ด้วยความที่พวกเนี้ยมันอยู่คงตัวแล้วเพราะว่าไม้พวกเนี้ยไม่ได้ดังช่วงโควิดดังก่อนหน้านี้สิบกว่าปีแล้ว
อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมคนไทยเพิ่งมาเริ่มใส่ใจแล้วก็สนใจว่าเฮ้ยราคามันแรงโดยที่มันแรงมานานแล้ว
ืม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เห็นไหม
เฮ้ย
ผมแรงมา
พวกเรา
ไม่รู้จริง
นานมากแล้ว
ไม่รู้
นะเนี่ยมันมัน
ไม่รู้
เห็นไหม
จะมีกลุ่มอ่ะกลุ่ม
ใช่
เขามี
ที่เขา
ครับผม
กลุ่มของเขา
นั่นอืมใช่
อ่าแล้วก็จะมีบางตัวที่ตลาดต้องการ
เห็นไหม อ่า
อ่าจะคล้ายๆอุปสงค์อุปทานถ้าสมมุติเราต้องการตัวไหนมากตัวนั้นจะขายดีแล้วก็หมดเราต้อง
ตายแล้วฉันกลับ
จับ
อ๋อ
บ้านนอกฉันจะไปดูต้นกล้วยแม่แล้วเผื่อมีลงมีลายขาย
ทางตลาดให้ได้
ซัน
ได้ถ้าอย่างนั้นหนูไลฟ์เป็นประจำกี่วันวันหนึ่งต้องเข้าไปดูยังไงลูกวันไหน
ครับผม อ่า ผมไลฟ์ใน Facebook ครับผม Facebook ของผมก็ยศรันตัวสืบวงศ์ภาษาอังกฤษเลยครับผม
อืม
หน้าเฟซจะไลฟ์ทุกๆวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับผม
อ
อ่า
แล้วใครเป็นคนไปส่งต้นไม้
ืม
อ่าส่วนใหญ่จะส่งแบบไปรษณีย์ส่งต่างจังหวัดได้ไวกว่าพวกนี้ใช้ขนส่งแทนครับผมเพราะถ้าอันไหนอยู่ในละแวกปริมณฑลหรือว่ากรุงเทพพวกเนี้ยจะให้พ่อขับมาส่งให้
อ๋อ
งั้น
ต้นไม้จะได้ไม่เสียหายครับผม
ซันรู้วิธีการจัดส่งที่ปลอดภัย
แพ็ค
อ่า
แพ็คดีแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับผมจะส่งแบบตะกร้าเลย
อ๋อ
แล้วบางต้นถ้าราคาหลักหมื่นสูงๆพวกเนี้ยจะส่งแบบลูกกรงลูกกรงที่เขาใช้ของปน
อ๋อ safe ที่เป็นลูกกรง
ใช่ครับผมราคาส่ง
อะไรอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ
มันก็ประมาณสองพันกว่าบาท
อย่างเงี้ยส่งยังไง
อย่างนี้
ลูกกรงไหม
อาจจะส่งลูกกรงเลยครับผมแต่ถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกใจเพราะว่าราคาส่งลูกกรงมันสองพันกว่าบาทก็ส่งเป็นแบบตะกร้า
อ๋อ อ่า
ตะกร้าผ้านะครับผมซ้อนกันสองใบเลย
เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็ระบบ safety ข้างใน
คุณผู้ชมเห็นอะไรในตัวของเด็กคนนี้
อืม
ในขณะที่โควิดกำลังเป็นสงครามสำหรับทุกๆอาชีพแต่เด็กคนนี้กลับลุกขึ้นมา สร้างอาชีพผ่านแค่มือถือเพียงเครื่องเดียว แล้วไม่ได้มีต้นทุนในการเก็บสต็อกต้นไม้เลย
อืม
แต่วันนี้สามารถที่จะมีความฝันของตัวเองคือจะทำบ้านให้พ่อแม่ด้วยเงินของตัวเองด้วยเรี่ยวแรงของตัวเอง และในขณะเดียวกันก็มีเป้าหมายว่าตัวเองก็จะต้องเรียน เราเห็นเลยว่าเด็กคนนี้รอดแน่ๆ แววเศรษฐีมาแน่ๆป้าป้าเห็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าอนาคต
หนูเก่ง
ก็เก่ง
ฉลาด
คุณแม่
ภูมิใจเหลือเกินที่วันนี้ได้รู้จักกับซัน ขอบคุณนะป้าป้าเองยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนรุ่นใหม่ที่คิดแบบนี้น้อยคนนักที่เราจะได้มีโอกาสเจอกัน
ใช่
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้รู้จักได้เรียนรู้ซันเป็นกำลังใจให้ วันนี้ขอบคุณน้องซันค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้ยังขายอยู่ใช่ไหมลูก
ยังขายอยู่ครับ
ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
ไปเจอในเพจของน้องซันได้
ช่วยอุดหนุนด้วยแล้วกันนะคะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวจะมาพบกับคุณพ่อลูกสองคนนี้ก็หาเงินเก่งใช่ย่อยไม่แพ้น้องซันเลยทีเดียวสักครู่นึงค่ะ
จ้า
มาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว
มาหากิน
ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อลูกสองค่ะคุณอั๋นภูวนาถค่ะ
มีความสุขมาก
เออมันก็ดีอ่ะก็ไม่รู้จะบอกว่ามันมันไม่มีความสุขยังไงก็
วางแผนยังไงบ้างหลังจากนี้
วางแผนว่าจะไม่มีอีก
พอแล้ว
น่ารักมากน่าจะมีอีกเนาะ
รู้สึกว่าสองคนพอดีสำหรับเราก็เลยโอเคละก็เลย happy ปิดอู่จ้าได้ผู้ชายมาสองเนาะ
เอาละตอนนี้ดูแลทั้งลูกและต้องดูแลตัวเองนะต้องดูแลทุกคนในครอบครัว
อย่างหนักหน่วงแต่ผมก็รู้สึกว่า happy ฮะพอมีเขาเข้ามาผมรู้สึกว่าพลังงานของทางบ้านเลยมันเข้าใจไหมพลังงานมันเหมือนอยู่ดีมันสว่างขึ้นมาทั้งบ้านเลยมันทำให้ทุกๆคนที่เคยรู้สึกว่าแบบห่อเหี่ยวมันลุกขึ้นมาแม้แต่คนที่เห็นชัดเลยคือคุณแม่อ่านเองคือคุณแม่อ่านเนี่ยก็อายุเยอะนะฮะก็คือก็แตะเลขแปดแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นว่ามันค่อยๆเปลี่ยนไปคือเรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากบางครั้งนะเราจะเห็นเลยว่าแค่ลุกนั่งเป็นเรื่องที่พื้นฐานเหลือเกินเขากลายเป็นเรื่องที่ลุกแล้วไม่นั่งนั่งแล้วไม่ลุกบางครั้งมันไม่นั่งสิไม่เอาฉันไม่อยากนั่งเอาทำไมอ่ะนั่งแล้วมันลุกยากแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะเราเห็นว่าเวลาไปไหนมาไหนบางครั้งนะแค่จะขึ้นรถหรือจะลงรถเราต้องให้เวลาเขาจุดที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงมากๆเลยคือการขึ้นบันไดในบ้านของเขาเขาขึ้นบันไดเนี่ยเขานอนชั้นสองทุกวันนี้แต่เขาขึ้นบันไดอ่ะขึ้นขั้นหนึ่งหยุดขั้นหนึ่งหยุดขั้นหนึ่งหยุดซึ่งในความที่เรารู้สึกว่าหัวจรดเท้าเขายังสวยเหมือนเดิมแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ซ่อนไม่ได้แล้วก็เขาอะหลงหลานขั้นสุดแต่อยู่ดีๆหายไป ไม่ลงมาจนเราต้องโทรไปตามมามีไม่ลงมาหาน้องพอน้องพออยู่ข้างล่างนะมามีไม่ลงมาหาน้องพอล่ะได้ได้ได้เดี๋ยวลงไปแล้วก็หายไปหายไปแล้วเขาก็บอกเราบอกว่าอ๋อเขาติดซีรีส์แต่มันขึ้นไปเปล่านั่งอยู่เฉยๆนะ
เหมือน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
หลานแล้วเนาะ
ใช่สุดท้ายคุยไปคุยมาคือเขาพูดว่าแบบขึ้นลงบันไดบ่อยๆมันแบบมันมันยากสำหรับเขาเราเลยบอกโอ้ตายแล้วมันกวนชีวิตเขามันทำให้เขาไม่มีความสุขในหลายส่วนนะมันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้หรือว่ามันรู้สึกติดขัดหรือมันเป็นอะไรเขาบอกว่าแก่แล้วเขาเป็นอย่างนี้แหละมันรู้สึกไม่สบายตัวมันคลั่นคลั่นมันติดมันขัดขัดไปหมดบอกงั้นไปตรวจเถอะไปหากันผู้เชี่ยวชาญก็เลยไปครับไปดูผู้ผู้เชี่ยวชาญก็ขยับนู่นชี้ยืนนั่งทำสารพัดเสร็จแป๊บเดียวเท่านั้นเองบอกว่านี่คือคอลลาเจนในข้อเข่าเสื่อมตามวัย ซึ่งทุกคนเป็นได้หมดนะฮะผู้ชายผู้หญิงและไม่เกี่ยวกับอายุด้วยสารพัดวิธีในการรักษาที่วันนั้นผู้เชี่ยวชาญบอกแต่หนึ่งในสิ่งที่ง่ายและทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคือเมื่อคอลลาเจนในข้อเข่าเสื่อมคุณก็กินคอลลาเจนเสริมเติมเข้าไปอันนี้คือเรื่องจริงฮะคุณแม่ผมกินคอลลาเจนตลอดเลยนะแล้วทำไมอ่ะถึงยังเป็นแบบนี้เขาบอกว่ากินคอลลาเจนอะไรล่ะคอลลาเจนในข้อเข่าตรงนี้คือคอลลาเจน type ทู คอลลาเจนสารพัดที่คุณแม่กินอาจจะไม่มี type ทู อยู่เลยก็ได้นะครับกลับไปดูสิซึ่งนี่ฮะตรงนี้นี่คือเข่าของเรานะครับมันค่อยๆเสื่อมเราต้องค่อยๆเสริมอย่างสม่ำเสมอผมกลับไปดูอย่างที่บอกฮะพอคุณแม่ไม่มีปุ๊บงั้นเราต้องหาสิว่าแล้วเราจะหาคอลลาเจน type ทู ตามที่ผู้เชี่ยวชาญบอกอันมาเนี้ยจากที่ไหนทำการบ้านสารพัดสุดท้ายเลือกตัวนี้ครับ ซี ซี Calcium and Collagen เพราะตัวนี้ฮะเขียนเลยว่ามีคอลลาเจน type ทู อยู่บนกล่องอย่างชัดเจนและลอง search ตามอันก็ได้ถ้าไม่เชื่อนะครับมีคอลลาเจน type ทู มากที่สุดเกือบจะเรียกว่ามากที่สุดในตลาดที่อันหาเจอนะฮะและมีแคลเซียมอีกสองตัวพร้อมกับวิตามินซีและวิตามินดีพร้อมกับส่วนประกอบอื่นๆอีกเนี่ยและที่สำคัญคือหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่ต้องพูดเรื่องคาวนะฮะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นแบบนั้นเขาใส่กลิ่นผลไม้รวมอ่อนๆให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มที่แบบ happy ลันลา cheers ดื่มเหมือนให้รางวัลตัวเองนะครับแล้วถ้าชงน้ำเย็นนะมันแบบ ตอนบ่ายๆเงี้ยโอ้โหร่าเริงสดชื่นวันละหนึ่งซองเพียงพอเลยพกไปไหนก็ได้ง่ายสะดวกเลยนะครับฉีกใส่ซองเทปุ๊บเขย่าดื่มได้เลยคือทุกวันนี้อยากจะบอกเลยนะฮะว่าคุณแม่อ่านเนี่ยทานเป็นประจำทุกวันเลยวันละซองนะแล้วเราเห็นเลยว่าแบบเขากลับมาสดชื่นแต่งตัวสวยทุกวันลงมาจากชั้นสองลงมาเล่นกับน้องพอไปไหนมาไหนแบบที่สดชื่นขึ้นอย่างที่เมื่อก่อนเขาชอบนะครับและบางวันกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเคี่ยวเข็นเลยออกกำลังกายได้แล้วก็แบบนั่งพับเพียบขัดสมาธิไหว้พระสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ยลุกนั่งต่างๆคืออยากจะบอกว่าดีใจที่วันนั้นตัดสินใจเริ่มต้นดูแลตัวเองทุกคนรวมถึงตัวอันเองด้วยนะครับเราเห็นว่าคุณแม่มีความสุขมากขึ้นสดชื่นขึ้นแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆที่เขาเคยอยากทำหรือแม้แต่แบบพาน้องพอออกไปแบบอยากไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแบบไปไหมมามีเมื่อก่อนเขาจะบอกไม่ไปขี้เกียจอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แบบไปไปคือเราเห็นความสดชื่นแบบนี้กลับมาเลยแล้วก็แบบไปรับไปส่งน้องพอที่โรงเรียนอะไรกันต่างๆแบบนี้ฮะแล้วถือกระเป๋าใบใหญ่ๆของผู้ใหญ่ที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เรา happy แล้วเราเห็นภาพเขากับแบบวิ่งเล่นกับน้องพอแบบคนอายุ แปดสิบทำได้ ผมไม่เคยเห็นภาพนี้เลย ผมแบบ
อือฮึ
ปลื้มใจ ก็วันนี้ทานทั้งบ้านด้วยความมั่นใจ คุณพ่อมาขอทานเองคิดดูหลังจากเห็นคุณแม่นะฮะเพราะฉะนั้นอันอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนได้เริ่มต้น
อ่า อ่า
อือฮึ
ดูแลตัวเองกันเลย โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างในชีวิตต้องมีปัญหาก่อนนะครับ
เนาะ มาโปรกันเลยดีไหม
ดีครับ วันนี้ฮะเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนสามารถเริ่มต้นกันได้ง่ายๆ จัดมาให้ครับ ซี ซี แคลเซียมคอลลาเจนหนึ่งกล่องปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ค่ะ
วันนี้พิเศษแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ห้าสิบ ท่านแรกแถมฟรีให้เลยอีก หนึ่ง กล่อง รับไปเลยเป็น สอง กล่องหนึ่งบวกหนึ่งทันที และยังไม่พอครับ แถมแก้วเช็คคละสีให้อีก หนึ่ง ชิ้น รวมทั้งหมดคุณรับเลย สาม ชิ้นวันนี้คุณจ่ายแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ถึงพัน
ไม่ถึงหนึ่งพัน
ถูกต้องดูแลตัวเองกันได้จริงๆฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม เก้าเก้า จองสิทธิ์ไว้ก่อน สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางรับ สาม ชิ้น หนึ่ง กล่องแถม หนึ่ง กล่องกับแก้วเช็คคลาสสีอีก หนึ่ง แก้วแบบนี้นะฮะ
อืม
ทั้งหมดนี้ครับ รับแล้วค่อยเก็บเงินปลายทางนะฮะ ส่งฟรีไม่มีบวกอะไรเพิ่มนะครับ เซตนี้จัดให้คุณในราคาที่ดีที่สุด ด้วยของที่อันเลือกและมั่นใจว่าคุ้มที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้และอันไปขอมาแบบพิเศษสำหรับการดูแลตัวเองที่ราคาแบบนี้นะฮะ ราคาสินค้ากับคุณภาพมาสัมพันธ์กัน อย่าตื่นเต้นของถูกอันพูดเสมอ ขอให้ตื่นเต้นกับของดี
อืม
แล้วพอมีของดีแล้วราคาดีแบบนี้ ค่อยตื่นเต้น แต่อย่ามัวแต่ตื่นเต้นอย่างเดียว ตื่นเต้นแล้วหยิบโทรศัพท์แล้วกดมาด้วยพร้อมกัน วันนี้ หนึ่ง กล่องปกติ หนึ่งพันสองร้อย ครับ วันนี้อันจัดให้เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ และ ห้าสิบ สายแรกทั่วประเทศวันนี้ที่แย่งกันโทรมาตอนนี้นะฮะ จะแถมฟรีให้เลยอีก หนึ่ง กล่อง และแก้วเช็คคลาสสีอีก หนึ่ง ใบครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอท ที เอส เอ็ม เก้าเก้า ไม่ใช่แค่เราดูแลตัวเองนะครับ อย่างอันเนี่ยอันรู้สึกว่าอันมีความสุขมากที่สุดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าอันได้ดูแลตัวเอง แต่ว่าอันได้ดูแลคนรอบๆตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเช่นกันมองไปรอบๆตัว คุณสามารถดูแลเขาได้ จัดไป จะเลือกให้คนที่เรารักและเลือกให้ตัวเอง เลือกให้ดีที่สุดสำหรับอันอันมั่นใจตัวนี้ ซี ซี แคลเซียมคอลลาเจน ทานอยู่ตัวเดียวตลอดไม่เคยเปลี่ยนเลยจนถึงตอนนี้เจอหน้าก็ถามได้ก็จะบอกว่าทานตัวนี้จริงๆ ถ้าจำชื่อไม่ได้ว่า ซี ซี แคลเซียมคอลลาเจน ก็บอกว่าคอลลาเจนกล่องสีเหลืองที่พี่อั๋นทานก็ได้ ถ้ามั่นใจซื้อตามอั๋นได้ครับ ซี ซี แคลเซียมคอลลาเจนตัวนี้เชื่อพี่อั๋นได้ครับ พี่อั๋นฉลาด พี่อั๋นเลือกของดี
วันนี้ขอบคุณพี่อันค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรีบโทรมารีบโทรมา
ขอบคุณซีซีแคลเซียมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ก่อนจากกันนะคะเราก็มีคำคมมาฝากนะคะ
ค่ะ
มีเงินใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไป
อืม
แต่ถ้าไม่มีเงินใช้ ทุกข์ใจร้านประเสริฐ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะกับพวกเรานะคะกับรายการผู้หญิงทำมาหากินวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แค่
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ